สวัสดีเพื่อนชาว Sax วัยรุ่นทำกินครับวันนี้กินคำประทับใจกับลูกค้าหนึ่งคนที่มากับเราซื้อ X-Max คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับมาจากชุมพรนี่พี่เขาบอกว่าดุกถูกใจตรงสีแล้วก็ท่อใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
บอกพี่แล้วว่าคันนี้กำไรหลักพัน
ครับผม
พี่รู้สึกยังไงที่ผมแบบมอบคันนี้ให้พี่โดยราคาแค่139,000 บาทประทับใจไหมพี่
ประทับใจครับ ติดตามมาไม่
สุดๆเลย ไม่น้อยกว่าหลายปี
ใช่
กี่ปีประมาณกี่ปี
ติดตามมานานอ่ะ
นานเลยใช่ไหมพี่วันนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วและพี่เขาก็ไม่ธรรมดานะเอาของฝากมาด้วยก็คือนู่น
ใช่
นี่ turn กัน turn นะครับสภาพโคตรสวยเลยครับเพื่อนๆนะสวยมากนะครับ มือเดียวเหมือนกันนะเพื่อนๆรถเยอะมากพี่
รถเยอะมากครับใครที่เป็น FC เข้ามาดูที่บ้านได้ครับ
ลูกน้องพี่
บริการประทับใจค่ะ
แล้วพี่ทำอะไร
ทำทุเรียนค่ะ
ทำทุเรียน
ทำทุเรียน
เดี๋ยว
ครับ
หูเพื่อนๆนี่ครับที่เราจะมาวันนี้ก็คือนี่ยกชอบทุเรียนมากเลยพี่เขา
ส่งทุเรียนให้กินด้วย
ดูได้เลย
ซื้อรถเราไปเดี๋ยวส่งทุเรียนกลับมาให้เรากินอีก
หนึ่งลังเลย
หนึ่งลังเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช่จัดไป
ในลังมีหนึ่งลูก
นี่เต็ม
ใช่ไหม
เต็มลัง
ลังเลยค่ะ
เต็มลังเลยพี่นะ
ครับเต็มลัง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวอีกวันสัก2-3 วันก็คงถึงทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปจัดทุเรียนเปิดทุเรียนวันที่มา
โอเคได้ได้
ตอนนี้ยังไม่มานะเดี๋ยวทุเรียนมาถึง
ส่งถึงตอนนี้มา
โอเคโอเคค่ะ
ได้ ขอบคุณสำหรับทุเรียน
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับรถดีๆที่มาเทิร์นนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็พวกเราก็คันนี้นะพี่อ่ะบอกความในใจสักหน่อยที่ไม่ประทับใจไหมพี่
ประทับใจมากครับ
เนาะ
ราคานี่โดนใจด้วย
สภาพเป็นไงพี่
สภาพกริบเลยครับทุกจุด
เมื่อกี้ลองขี่แล้วเป็นไง
ลองขี่แล้วคือ
แรงมาก
แรงปื๊ดตามมือครับ
ใช่ไหม
หรือตามมือเสียงท่อ
แต่ท่อใบนี้นี่คือชอบเลยปะ
ชอบเลยครับ
เสียงท่อจัดเต็ม
เห็นทางรูปก็ชอบแล้วครับมาเจอของจริงสวยกว่าในรูปอีก
ใส่ท่อแท้เลย แล้วลูกชายก็อายุ18กับอายุ13ตอนนี้รอชม
ใช่ครับ
พี่กลับไปบ้านเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจัดคลิปมาให้
ครับผม
จะคลิปมาให้เลยใช่ไหมโอ้โหลูกชายชอบแน่ถ้าเป็นสมัยก่อนผมเรียนนะแล้วผมมี
โอเค
X Max 300นะผมแอคสาวตายเลย เพราะสมัยก่อนไม่มีไงพี่ตอนสมัยผมมัธยมอ่ะ
ใช่ใช่
มีนูโวมีโอไง
ครับผม
ใช่ใช่
แล้วตอนสมัยก่อนถ้าใครครับ X Max นี่ลูกพี่เรียนโรงเรียนประจำใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าครับ X Max โหพี่ดูสาวติดเต็มเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นะกำลังแบบว่านิยมกันเลยอ่ะ
สมัยนี้กำลังฮิตครับ
ใช่ใช่
กำลังฮิตเลยนะพี่นะ
ค่ะ
อ่ะพี่ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับแล้วพี่ก็เป็นก้าวครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
โย่
มีทุเรียนมาแล้วครับ
เฮ้ยทุเรียนมาแล้ว
นี่ตุลาที่เขาบอกเขาส่งมาให้เราอะ
เฮ้ย
นักอึ้งเลยเนี่ยไล่รู้อยู่เนี่ยอยู่แล้วนะ
มาแล้วเหรอทุเรียนพี่โกอาร์มมาแล้ว
น่าจะไล่รู้อยู่เนี่ย
ทุเรียนมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยสี่ลูก
อุ้ย
สี่ลูก
เลยเหรอ
โหลูกเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยดูเลย
สี่ลูกว้าย
จับดีจับดีระวังนะอุ้ย
ว้าย
หอมเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอันไหนหอมมาคือกินได้เลย
ว้าย เหรอ
อุ้ยพี่โกอาร์มขอบคุณมากครับจากชุมพรหลังสวน
หอมทุกลูกกันเนี่ย
อันนี้ขั้วหลุดแล้วเนี่ย
กินได้เลยใช่ไหม
อันนั้นสุกใช่
ทุเรียนลาดำ
โอ้โห แม่แกะเลยปะล่ะ
แกะเลยแกะ
เอาเลยเหรอ
แกะเลยนะแกะเลยกินเลยนะแกะแช่เย็นไปเลยนะเดี๋ยวไปกิน
เลยเออ โอเค
พี่โกอาร์มสุดยอดมากโอ้ยแกะเราไปกินกันเลย
ของใครนะ
พี่โกอาร์ม
กูอาม
โกอาร์ม
กวาง ขอบคุณค่ะ
แอบทำอะไรกันเนี่ย ตอนมาไม่แกะแม่แกะเสร็จเธอเลยนะ
แกะไม่เป็นอ่ะ สุ่มเลือก
โอ้โหกลับมาก็สโลว์เลยนะ
เดี๋ยว
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้
ทุเรียนใคร
ของคุณลูกค้า
ที่มาซื้อ X-Max เราใช่ไหม
ใช่
ชัวร์นะจำได้นะเขาใส่เสื้อสีอะไร เฮ้ย
คน
แม่บอกว่าเม็ดเล็กแล้วก็อร่อยหอมมากเลย
อร่อย
เออ เฮ้ยขายรถยังไงให้ได้กินทุเรียน
อร่อยกว่าไปซื้อกินอีกอ่า
นะเอออร่อยมาซื้อกินนี้นะแต่เนี้ยมาจากสวนจริงๆเลยไงกินโคตรดีเลยอ่ะ
ใช่ สนใจไหม
จะเหลือให้เขาจริงเหรอ
จริงเดี๋ยวให้นะ
เฮ้ยขอบคุณพี่ๆเขาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอุ๊ย
ว้า